สวัสดีครับสวัสดีทุย <laughs> ตัวทีสวัสดีทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาในเกม WWE 2011 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวก่อนเราเล่นแบบ 30 คนในการแบบที่ว่า ผลักใครคนใดคนหนึ่งตกเวทีใช่ไหมแล้วเราเล่นโคดี้โรสคราวเนี้ยเราก็จะกลับมาที่ 30 คนเหมือนเดิม แต่เราจะเล่นคนอื่น นะ วันนี้มีผมคนเดียว นะครับ ก็อาจจะ เงียบๆเงาๆนิดหน่อยนะฮะ <coughs> ไปครับลุยครับที่ 30 คนเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะเล่น เป็นตัวอื่นกัน ซึ่ง วันนี้เราจะเอาใครไปเป็นแชมป์ดีนะ เอาเป็น ชอนไมเคิลแล้วกัน คราวที่แล้วเราเอาโคดี้โรสเป็นแชมป์ไปแล้วนะกับแบบนี้ คราวนี้เราจะกลายเป็น ชอนไมเคิลบ้าง เหมือนเดิมครับ เราจะ random เราจะไม่มีการเลือกว่าเราจะออกคนที่เท่าไหร่ เราจะกด random ไปเลย เงียบ รอบนี้มี โอ้ มี Triple X ด้วย โอ้ มีโคดี้โรสด้วย บิ๊กโชกับมาร์คเฮนรี่ก็มาเหมือนเดิมนะฮะ มีจอห์นซีน่าเหมือนเดิมด้วย โอ้ มีอันเดอร์เทเกอร์ โอ้ ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยฮะ คราวที่แล้วโคดี้โรสเป็นแชมป์ใช่ไหมคราวนี้โคดี้โรสคงไม่ได้เป็นแชมป์แล้วฮะ คราวนี้เราจะให้ ชอนไมเคิลเป็นแชมป์แทนนะฮะ เราต้องมารอลุ้นนะว่าเราจะออกคนที่เท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ การเล่นของแบบนี้ก็คือรอครับว่าเราจะได้ออกคนที่เท่าไหร่ ถ้าเราได้ออกประมาณคนที่3คนที่4ก็ดวงซวยไปฮะ มา เรามาลุ้นกัน คนแรกก็ไม่ใช่เราแล้วฮะ JTG โอ้เพื่อนไอ้คู่หูของไอ้แชร์นี่ป่ะ มันเคยเป็นคู่หูกันอยู่ว่าจำได้ เหมือนเดิมฮะ ตอนนี้เราก็พากมวยเหมือนเดิมไปก่อนนะ <laughs> เพราะตอนนี้เรายังไม่ถึงคิวนะฮะ แต่ถ้าถึงคิวเมื่อไหร่ก็นั่นแหละฮะ เตรียมตัวบวกครับ ไป ลุย
And the Royal Rumble is underway.
โอ้
You got to throw your opponent over the top rope, and both feet have to touch the ground.
เอาเปิดมาคนแรกก็ไปแล้วฮะ โห โคตรเร็วเลยอะ เร็วมาก
Whoa, whoa, whoa! We'll have our third competitor momentarily.
ขึ้นมายังไม่ถึง10 วิอะ ไปนะฮะ คนแรก รวดเร็วมาก
You think of those battles The Miz went through with Cena, King. Those were so important in changing The Miz's mind and making him more aggressive.
เอาพรีโมเหรอ ไม่รู้อ่านชื่อ ถูกเปล่านะฮะ
There goes JTG. Primo. And does he look fired up?
เออพรีโมจริง ด้วย พรีโมออกคนที่3อะ
Who's coming out next?
โอ้ นับ 10วิเหมือน
A grazing shot there.
เดิมละ อุ้ยพรีโมเปิดมาก็เอาเลยฮะ อุ้ยเต็มหลังเจ็บไหมล่ะมึง
King, what's the strategy for a Royal Rumble?
ถีบนะ
I'd say stay out of the way as much as possible.
โอ้
Let your opponents do the work. Only expend Energy when you know you can get an elimination or when you have to fight to stay in the ring.
คนที่
The Big Red Monster. And with his history, you know Kane will have a profound effect in this one.
เคนนี่หว่าใช่ไหม
Entry number 5.
อ่านชื่อผิดก็อาจจะขออภัยนะฮะ
Who's it going to be?
ถ้าจะไม่ผิดใน 2009 เคยเป็นคู่หูกับ Undertaker นะฮะ ออกคู่กันเลย ตอนเล่นแบบ
These superstars are...
พวกแท็กทีม ฮะ
That's it for The Miz.
Everyone say hello to Dolph Ziggler.
โอ้คนที่ 5 มาแล้ว เฮ้ย พีโมโหดว่ะ เก็บใหญ่เลยเว้ย
Watch out here. Who's next?
อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
Ah, look at this.
เอาเรื่องว่ะ อุ้ย โดน โดน
What a match this is going to be.
Matt Hardy. And does he look determined?
โอ้โหแมคคาร์ดี้ แมคคาร์ดี้คนที่6ครับ คนที่6มาไว มาก
Look at the agility. Uh-oh.
การนับ10วิของมันคือมันอยู่ที่ว่าบนเวทีมีประมาณกี่คน
Oh, no.
ถ้าอยู่สักประมาณแบบ 4-5 คนอ่ะ ก็ยังพอมีนับอยู่ ถ้าอยู่ประมาณ6คนเนี่ย อันเนี้ยมันจะเริ่มไม่นับเวลาแล้ว เพราะว่ามันอยู่กัน เยอะเกินไป
He's in big trouble.
มันเต็มหมดเลย พี่โมแม่งโหดมากอ่ะ โว้อุ้ย พี่โมมีไม้ตาย แล้วด้วย
Royal Rumble rules. The only way to the winner of this guaranteed a title opportunity of their choosing at WrestleMania.
เออนะมาลงไป ทั้งคู่เลยนะ มาครับคนต่อไปครับ อ้าว
Shawn Michaels,
ชี้หายแล้วครับ
the
ออกคนที่ 7 ครับ
ready to explode.
โอ้โห
This could be big right here.
อุ้ยแม่งพี่โมไม่ออกด้วย
Watch it. That one didn't land flush, but it did connect.
โอ้ยงานงอแล้วฮะอุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
Next entrance getting ready to come out.
เฮ้ยแม่งมาเดือดมาเดือด มากูเองกูเอง
He might be done here.
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ
Look at this.
เอาไม่ช่วยเหรอนึกว่าช่วยเถอะ เฮ้ย
Watch out here.
โอ้เรา ออกไวมากอ่ะ
Batista is out of his cage.
เราออกคนที่7เลยอ่ะ ไปส่งแขก1คนครับ
Look at this.
The Big Red Machine's been eliminated.
ไอ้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 
Look at him unloading with the Thesz press.
ไอ้ อือ
Uh-oh.
อืม ขอซ้ำหน่อยนะ
Look at him holding on.
โอ้ ใหญ่มาก
Remember what's at stake.
อุ้ยไม่โดนอุ้ยไม่โดน เออ ไปพรีโมไป
Primo gets eliminated.
ขอร่วมแจมด้วยคนดิ <laughs> พยายามเอาให้มันหล่นไปให้ได้มากที่สุดนะฮะ
And now it's become a 2-on-1 assault.
เราจะได้มีโอกาสชนะได้ แต่ก็อย่าประมาทนะฮะ เราก็มีสิทธิ์หล่น ได้เหมือนกัน
And they pushed him out.
หล่นปะนะ
They got him out.
ไปครับ เรียบร้อย1คน ลาก่อน
And Batista's out.
มึงเอามานี่เหมือนเดิม มานี่ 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 มา นี่
Look at him unloading with the Thesz press.
มานี่ มานี่ มา นี่
It's almost time for the next competitor. Hey! Yeah!
<laughs> ขอโทษนะ มีข้อความเข้ามานิดหน่อยนะฮะ
Trying to impose his will in the corner.
อันนี้ดูปุ่มมันขึ้นนะ
Here comes Sheamus.
ว่ามันขึ้นตัวอะไรเราก็กดตามครับ ถ้าเรากดได้ก็ผลักมันลงไปได้เลยฮะ ยี่
The tough Matt Hardy's out.
โอ้งานเข้าแล้ว ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
There's his third elimination.
พัวเขา ให้ ฮะ
Who's going to enter next?
เฮ้ย เรามีสิทธิ์โดนได้นะ ระวัง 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 ถอยมา ถอยมา ถอยมา
Here he comes.
อันตราย อันตรายฮะ เรามาทีมฮะ
And now we'll see what Morrison can do in this match.
โอเคเอามันหล่นไปฮะ เออ มันน่าจะหล่นนะฮะ ชกเขาให้
Nice to see you again, Ziggler. Get ready.
อุ้ยชี้หายแล้วครับ
Another superstar's about to head out.
โอ้ มันไวกว่า กิ้ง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 หลบได้หลบได้หลบได้รอไปกู อุ้ย
John Morrison loves to work at an accelerated pace.
ไม่โดนไม่โดน แต่ผมขออนุญาตสักครู่นะท่านผู้ชม ขออนุญาตตอบแชทแป๊บหนึ่ง <laughs> พอดีมีข้อความเข้ามานิดหน่อยนะฮะ โอเค เสร็จแล้วฮะท่านผู้ชม มาครับลุยกันต่อฮะ
Here comes Vance Archer.
เอาเฮ้ย เอามัวแต่เล่นท่ากันอยู่วะเนี่ย
Right on the kidney.
เอามึงจะเล่นท่ากันนานไหมเนี่ย เอาเล่นกันไปแล้วกันนะ กลัวคนใหม่ก็ได้
Time just flies, doesn't it?
นี่
He's in a precarious position.
เฮ้ย ขอแจมด้วยคนดิ ช่วยๆกันได้ก็ช่วยๆกันไปฮะ มันจะได้หล่นไปเร็วๆ
It's Captain Charisma.
ไม่น่าหล่นว่ะสภาพเนี่ย
It's Christian.
โอ้หล่น ว่ะ
Here's the moment he's been waiting for. Sheamus has been eliminated.
อุ้ย โอ้โห ไม่ถีบกลางหลัง โอ้ย สลบ สลบไวมาก ปึ๊บ
Oh, look at this! DDT!
DDT ไป
Watch it!
ชก หน้าเอาไม่เป็น
Moments away from the next entrant.
เพี้ยเลย
Oh, look out!
ตัดขามัน ใจเย็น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 
Look at this!
เอาเฮ้ย แล้วมาอะไรกับเราเนี่ย
Triple H!
ชิบหาย
The game's not wasting any time here.
อุ้ย งานเข้าแล้วครับผมโดน อุ้ยอ๋อ
Out here.
โอ้ ย ลุกทันเว้ย
Oh my, just raw, unmitigated power.
นี่มานี่มานี่
Ah, look at this!
โอ้ทีเป็นเอกมาฮะ
Uh-oh.
The force, my God.
ใช้ไม้ตายให้มันหล่นไปครับ
I love the Royal Rumble. Who's coming out next?
เรียบร้อย
Morrison's been taken out. Talk about making a statement. 5 eliminations.
ถ้ามีท่าไม้ตายอ่ะพยายามเอาท่าไม้ตายใช้
Look at him unloading.
ให้มันหล่นไปดี กว่าฮะมันง่ายกว่า
And there's a fight for survival going on in the corner.
แต่ก็ระวังมันขัดนะฮะ ถ้ามันขัดแล้วก็เสียฟรีเลย
It's the world's largest athlete, the Big Show.
โหบิ๊กโชว์
A stiff axe handle.
โอเค คนต่อไปลาก่อนครับไปแล้วครับ
No!
On the
Christian's been eliminated.
ช่วยหน่อย มันจะได้หล่นๆไปนะฮะ ทำให้มันหล่นไปให้ได้ฮะ ยิ่งมันหล่นไปปริมาณมันก็จะได้น้อยลงน้อย โอ้ยมันไม่หล่นว่ะ เวน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเชี่ยมันเปลี่ยนเป้าหมาย จะเอาเรา ต้องรีบจัดการ
Yeah!
อุ้ยแล้วกูโดนแทน What the heck คือถ้าคนมันเยอะ
We're about to have another one.
โอกาสที่เราจะโดน
Watch it.
ชกอะฮะมันมาก มันคือมันมีสูงอะเอาคนมันเยอะ
Great reversal.
มันก็จะแย่งกันตีแย่งกันตีไปได้ เอานั่นไงกูว่าแล้ว
Oh, look out!
Cena, John Cena with fire in his eyes.
ซีน่าวะ
Looking to get an elimination.
คราวก่อนซีน่าแม่งออกคนที่30เลยนะฮะ
Watch out here.
โอเค เราเอาอันนี้ให้มันหล่นไปได้ครับ เอาจริงๆผมก็ตังหงิดตังหงิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าผมจะอยู่รอดไหมเนี่ย เพราะว่า จากการที่
And there goes Vance Archer.
มัน มาหลายๆคนน่ะ รู้สึกเริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วฮะ
Who's coming out next? Matches are so dangerous. You never know When or where you're going to get attacked from.
เริ่มไม่ชอบมาพากลแล้ว มันมีความรู้สึกเหมือนเราจะถูกทำให้หล่นจากเวทีนะ ฮะ
Santino, and I don't think he looks too eager to get into this one.
โอเคหล่นไปแล้ว
Superstar is entered. The King of Kings is eliminated.
ทีหน้ามานี่ เพิ่งจะคนที่16เองอะฮะตึงมากครับรอบนี้ เพราะเราออกคนที่7เลยอะออกแบบ เร็วมาก
King, what's HBK thinking about as the match gets underway? He's nearly out of this one.
Well, I'll say this. She has the opportunity to lose her Diva Championship tonight.
ระวังจะโดนหลังได้นะฮะเรามี สิทธิ์โดนได้เลยนะฮะ ไอ้นี่มันเดินกันไป
She can't afford to take this one lightly.
เดินกัน มาอย่างนั้นฮะ ชกหน้าสั่น
How shocking is this?
หลบดีฮะหลบดีฮะเดี๋ยวเราโดนฮะ
Cena's been eliminated. He's up to 8 now.
บิ๊กโชว์เปลี่ยนเป้าหมาย ฮะนั่นไงกูโดนเต็มๆเลย
God, what an effort.
โอ๊ย วิ วิ
And he lights up his chest with a chop.
Who's next?
ชกหน้าสั่น
Uh-oh.
ไม่ เรามีสิทธิ์โดนได้อะคืออันตรายมากก็แบบว่าเนี่ยมันชอบอยู่ติดๆกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยอันตรายแล้ว
No!
CM Punk now gets his opportunity in this match.
นั่นๆๆเกือบโดนอีกแล้วเกือบโดนอีกแล้ว เฮ้ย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 
Hey!
อุ้ยแม่งมันขัดว่ะ
Yow!
ตื่นเร็วตื่นเร็วมันขึ้นตื่นเร็วตื่นเร็วอุ้ยสาย
One of the things you have
Could we be on the verge of an elimination?
โอ้แย่แล้ว ถ้าเรากดไม่รัวพอเราก็มีสิทธิ์หล่นได้ฮะจังหวะนี้ เราต้องกดให้เร็วกว่านะฮะ
Next entrance getting ready to come out.
แย่แล้วว่ะ แต่ถ้าแรงเรามีไม่มากพอเราก็ไปได้เหมือนกันฮะ
Watch it.
Punk.
Oh, look out.
ช่วยกันดิมันไส้ว่ะ
And now MVP charges into this one.
ส่วนมึงอะไร
Is he
มึงอะไร
out? No, he made it back in.
มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร นี่ดิ จะเอาให้กูหล่นเหรอจะเอาให้กูหล่นเหรอ
What an amazingly gifted maneuver.
Look at this. Watch it.
จะเอาให้กูหล่นเหรอมึงต่างหากที่หล่นนี่ไง
Out of nowhere.
There goes Santino. Shawn Michaels possesses an excellent ground game.
โอ้เหลือบิ๊กโชว์อะบิ๊ก โชว์ไม่ยอมไปสักทีอะตอนเนี้ย
Well, to be fair, there isn't much that Shawn's not great at.
บิ๊กโชว์ไม่ยอมไปสักทีจังหวะนี้
Watch out here. Ah, look at this.
วิเกือบ
It's almost time for the next competitor. Uh-oh.
มันอยู่นานมันน่าจะยาว ขึ้นนะโอ้โหโคตรยาวเลยฮะ
Man's land. Thing is,
ไม่น่ารอดฮะจังหวะนี้ ลาก่อนครับไปเลยฮะอย่างเร็วครับ
This one's over for him. It's Luke Gallows.
โอ้โห ไวมาก ใช่ไม่ตายครับทำมันหล่นไป เรียบร้อยครับ
MVP's out.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Oh, no.
ดูจังหวะดีๆครับบางครั้งแม่งมันลักไก่เราฮะเราก็มีสิทธิ์โดนได้
Hey!
แบบนี้ค่อนข้างอันตรายครับถ้าเรากดไม่รัวพอเราก็มีสิทธิ์ที่จะหล่นได้เลย
Man, that's not where you want to be in this type of match.
ดูดีๆฮะตัวอะไรขึ้นมาฮะ
Who's going to enter next?
กดให้ไวฮะถ้าเรากดไวแล้วก็มีสิทธิ์ทำมันหล่นได้เลย แต่ผิดไม่แต่ตัวเดียวคือ cancel เลยนะฮะ
Yeah!
เฮ้ยแม่งมันมาไวว่ะ อุ้ย
Here comes
ชิมาเฮนรี่มาต่อเลยว่ะ
And now Michaels has taken control.
อีก10คนสุดท้าย ฮะ
Michaels has found his footing. Here comes the Heartbreak Kid.
เราก็จะเป็นแชมป์แล้ว
In the corner, fighting to stay in the ring, fighting for survival.
ดูดีๆครับปุ่มอะไรขึ้นมาก่อน เราคอยดูดีๆครับว่าปุ่มอะไรมันขึ้นนะฮะแล้วเราก็กดให้ถูกครับมันก็จะหล่นไปทันที พัวเขาให้เรียบร้อยไปแล้ว
Gallows is out.
ระวังดีๆฮะ เรามีสิทธิ์หล่นได้ทุกเมื่อนะฮะอันตรายเหมือนกันนะฮะถ้าเราไม่ระวังนะฮะ
Another superstar's about to head out.
วันนี้ครับมาเฮนรี่
Huge impact delivered to the neck.
ถ้าเราพลาดเราก็ซวยได้เหมือนกันนะฮะอันตราย
Watch it.
โอ้อันเดอร์เทเกอร์ว่ะ
It's The Undertaker. Look at the eye.
ไออันกดรัวๆอันเนี้ยอันตรายเหมือนกันนะฮะถ้าเราไม่รัวพอเราก็หล่นได้เลยนะฮะ เราต้องพยายามกดให้รัวเรียบร้อยไปแล้วครับ
He just didn't have enough left to hang on.
อุ้ยเชี่ยมาไวจังวะ <laughs> ตกใจเลย
Time just flies, doesn't it?
ขึ้นมาไวจังวะ โอเคกูมีไม้ตายด้วย
Look out!
ลาก่อน หัว
It's Drew McIntyre.
Good God almighty, the Phenom's out.
ถ้ามีท่าไม้ตายก็คือใช้อย่างนี้ดี
What a performance.
กว่าครับคุ้มสุด
What a day. He's eliminated
มันจะเป็นการบังคับให้หล่นไปทันทีเลย
15 other superstars today.
โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะฮะ
Don't expect a lot of mercy to be shown here.
แต่ตอนที่มันขึ้นมาแล้วก็ระวังนะฮะเพราะถ้าเกิดเราพลาดเราก็ มีสิทธิ์ที่จะถูกทำให้ตัวเองหล่นได้เลยนะฮะอันตรายมาก
Moments away from the next entrant.
ไปครับ
Oh, man, that neck's got to be hurt after that.
อยู่ให้ถึงคนที่30ครับแล้วเราจะชนะ อุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยแย่แล้วโอ๊ย
This match will have a lot of big moves. One question will be,
โอ้แย่แล้วฮะถ้า เราช้ากว่าเราซวยนะ
who will capitalize on those moves the best?
แต่ถ้าเร็วกว่าก็ แคนเซิลทันทีครับ มานี่
Here comes the powerhouse Shad.
ถ้าเราเร็วกว่าเราก็รอดทันทีนะฮะไม่ต้องห่วง ตามไปครับ
I love
And now trying to muscle him out over the top rope.
เอามันครับ นี่เขาทำไปอย่างนี้ไอสัตว์ตะเกียมึงช้ากูเร็วกว่าโทษทีต่อไปตัวอะไรฮะ สี่เหลี่ยม ครับ
Here comes the incomparable Rey Mysterio.
หล่นลงไปครับผมแชร์มานี่อุ้ยเหี้ย
Drew McIntyre's been eliminated.
อุ้ยแย่ละ
And he's fighting to stay alive for the second time in this match.
โอ้แย่เลย กูโดนอีกอะ โอ้แย่แล้ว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  ให้ไวที่สุดครับเราต้องกดให้เร็วที่สุดถ้าเราช้าเราก็ มีสิทธิ์ที่จะ bye bye รอดไหมเนี่ยดูทรงก็เหมือนจะไม่รอดแต่ว่าโอ้รอดเว้ย
Oh, look at this!
ไม่
DDT!
เจอ DDT ไป
It's time for some controlled frenzy.
เอาอะไร วะนะ
Oh, that was close. He's coming back through the ropes.
เอา
What a star-studded Rumble match this has been.
โอ้มันดึง หน้าเราโอ้โหเวน
Watch out here.
เดี๋ยวไป
Ah, look at this.
ระวังมันดีๆครับมันชอบลักไก่แล้วครับเรามีสิทธิ์ที่จะตีแง่แก่
Rey Mysterio, always known as the biggest little man in the history of WWE.
แล้วนั่นไงกูว่าแหละนะ เอามัน
I think I know who's going to be eliminated next.
แม่งเริ่ม มากันเยอะขึ้นละ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีจังหวะให้เราแล้วเราจะงานงอกเอา
And here comes
โอ้โหขี้โกงออก26เลยเหรอ <laughs> ขี้โกงคนที่รถ
Here goes Shad.
ขี้โกงอ่ะ อ่านมาหลุดลงไป
Another superstar's about to join the match.
ไม่น่าหล่น อุ้ยหล่นว่ะ ต่อไปก็มึง
Wow, and now Mysterio's out.
ต่อไปก็ตามมึงนะฮะ ไปเพื่อน
No one else brings what Shawn Michaels brings.
เงียบ หลบครับ
HBK, the most decorated superstar in on the bottom rope, hanging on for dear life.
ยาวไปเนี่ย โหไม่ยาวเลย ไม่ยาวก็ไม่น่าโดนนะจังหวะเนี้ย โอ้โห โอ้โห ไม่เอาดีกว่าฮะ
It's the high-flying Evan Bourne.
นั่นแหละดีมาก นี่เพิ่งคนที่27เองอุ้ย
Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other.
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Who's coming out next? Oh, no!
อุ้ยอุ้ยกูเกือบโดนแล้วล่ะเมื่อกี้
He's in trouble.
ที่กูเกือบโดนแล้วล่ะแม่ง
It's Chris Jericho, the WWE's 2008 Superstar of the Year.
โอ้ย แม่งข้างหลังกู2ตัวเลยแค่
And there's an elimination.
เกือบแล้วกู
The neck isn't supposed to bend like that.
Hey!
อุ้ย คนที่รถขอโทษนะเขา
These competitors will always be looking to unleash their finishing maneuver, looking for a way to get the elimination, but
ก่อนมึงเป็นแชมป์ แต่ครั้งนี้กูขอแล้วกัน ลาก่อน ไม่น่ารอดฮะ
there's no instruction manual on this.
อย่าพลาดไม่แต่ตัว ใดตัวหนึ่งนะฮะถ้าพลาดไม่แต่ตัวใดตัวหนึ่งก็เรียบร้อยฮะ มันจะเป็นการแคนเซิลทันที อันนี้ห้ามพลาดนี่ห้ามพลาด
He could be set for a ride.
ป่าคนที่โดนลาก่อน นั่นแหละไปละ
Valiant Cody Rhodes is going home.
ทำมันหล่นไปฮะ
It's Jack Swagger, the All-American American,
ทำไงก็ได้มันหล่นไปฮะ
with a genetic disposition to succeed in this contest.
หล่นไหม
It's his turn to enter the match.
เรียบร้อย
I hope he knows what he's...
There goes.
เฮ้ย
Watch it.
อุ้ยไอ้ห่าแม่งจับ
Look out!
ถีบแม่ง
Look at this.
นี่ชกหน้าแม่ง ผัวเพี้ยผัว
Look at him unloading with the Thesz press.
เพี้ยผัว เพี้ย ดี
Who's number 30?
โหหลอดฟ้าเรายุบไปค่อนข้างเยอะฮะ
I have a strong feeling that these guys will throw caution to the wind and just go full steam ahead.
หลับ โอ้ยมันจะต่อยเรา
Son of the legendary British Bulldog,
30มาแล้วฮะ
David Hart Smith.
ถ้าเหลือ3คนก็ อนาถอยู่เหมือนกันนะถีบยอด หน้าไป
Watch out here.
There goes Jericho.
ต่อย
And we're down to the final three competitors.
โอเค ลุ้นครับ3คน ก็ต้องคนใดคนหนึ่งก่อนฮะแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นคนที่2
Ah, look at this.
วันนี้มึงอะ โอเคเรามีไม้ตายครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กับคนสุดท้ายครับเราจะไม่ใช้กับคนนี้
WWE Magazine out this month,
เรา จะใช้กับคนสุดท้าย เอา
and you'll find some in the corner just a few feet from being out of this.
มันจะง่าย กว่าฮะถ้าเราใช้กับคนสุดท้าย อีกคนหนึ่งไม่รอดแน่เอาจริงเชื่อ ยังไงมันก็ไม่รอด แต่ <laughs> ไอเนี้ยไม่รอดแล้วคนหนึ่งไอเนี้ย ตัวอะไรครับโอ้ตัว X 3ตัวเลยง่าย easy ครับหล่นไป
David Hart Smith's heading back to the locker room.
ชิบหายแล้วกูพลาด อ้ าว วัดกันที่
And now it's down to these two superstars.
2 คนครับ วัดกันที่2คนฮะ มาฮะ
Uh-oh.
อุ้ย
Oh, no.
บังอาจ มาครับ เตรียมตัวใช้ไม้ตายให้มันหล่นลงไปเลยฮะ
Shawn Michaels has been a
เป็นอะไรที่ง่ายมาก
WWE champion, a world champion,
เรียบร้อยครับ
intercontinental, and tag team champion.
พัว เต็มหน้า
His accolades are unparalleled.
เรียบร้อย
All good things must come to an end. But I wish that match could have gone on a little longer.
เรียบร้อย ฮะ ผลการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ผู้ชนะก็คือ Shawn ไมเคิล
The Heartbreak Kid, Shawn Michaels. And he's going to WrestleMania.
เรียบร้อยฮะ จากคนที่7 ครับ
30 superstars entered, but only one can win.
สามารถปราบทั้งหมด
What a Royal Rumble!
จนรอบมาถึงคนที่30 และก็เป็นผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผม วู้ฮู้ เย้ สุดยอดครับ สุดยอด เกือบอยู่เหมือนกันนะฮะ เกือบอยู่เหมือนกันนะฮะ วู้ เราได้ครองแชมป์ครับ โอเค สำหรับคลิปวันนี้นะ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ ผมฝากนะฮะ คนละ1ไลค์1แชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ เพื่อที่จะได้ มารับชมคลิปของผมกันเยอะๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็แล้วแต่นะ ผมจะพยายามหามาให้ทุกคนได้ดูได้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องของเพื่อนๆของผมเอาไว้กันแล้วกันนะฮะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะ ลองไปดูคลิปของ พวกเขากันดูก็ลองดูได้นะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันไปด้วยนะฮะ เราจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับการลงคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย